อนุวัฒน์ได้แชมป์T2ก็เคยมาแล้วกับชัยนาท
ครับผม
ได้แชมป์T1ก็เคยมาแล้ว
ครับ
กับบุรีรัมย์ปีนี้ ขึ้นชั้นนะครับครั้งแรก กับอยุธยายูไนเต็ด เป็นไงครับ
มาช่วยน้องๆครับก็ใกล้เกษียณแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็
ประสบการณ์ช่วยได้
ช่วยได้บ้างครับบอกน้องอะไรอย่างนี้แต่ก็
นี่ อีกคนนึงก็เก่าเหมือนกันเก่าพอกัน
ถ้ามีโอกาส
ผม
100% เต็มที่คือเราตอนซ้อมเราก็ต้องเต็มที่ให้น้องๆเห็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ว่าน้องๆได้ทำเต็มที่เราต้องเริ่มจากการซ้อมครับ
ครับ
แล้วตอนแข่งเราก็จะสู้เต็มที่ครับปีนี้เพราะเราเป็นทีมน้องใหม่น้องใหม่เลยขึ้นมาทีหนึ่งปีแรกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็สู้ตามที่ไหวสู้เต็มที่สู้ 100% อย่างเดียวครับผม
ให้น้องฝากแฟนอยุธยายูไนเต็ดมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจพวกเราในซีซั่นนี้หน่อยครับ
อยากให้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆนะครับเราเป็นทีมน้องใหม่ เราจะสู้เต็มที่ 100% ทุกแมตช์ครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเรา 100% อยากให้ทุกคนมาเชียร์กันเยอะๆครับ
ครับขอเสียงตบมือให้กับน้องอนุวัฒน์ผู้เล่นของอยุธยายูไนเต็ดครับ